ขึ้นบ้าน
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตพร้อมสำหรับทุกอย่างในชีวิต
ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามเนี่ย ขอความสามารถพิเศษได้ไหมว่าแต่ละคนมีอะไรโชว์หน่อยค่ะ
นี่
ความสามารถนอกจากดิฉันจะเป็นนางงามเป็นสาวสวยจากหาดใหญ่แล้วดิฉันยังเป็นแรปเปอร์จากแดนใต้ด้วยค่ะ
โชว์เลยค่ะ
วัน วันนี้นะคะดิฉันจะมาแรปโชว์ให้ฟังนะคะเป็นการแรปที่ผสมผสานนะคะความเป็น visual ของอเมริกานะคะแล้วก็ปักใต้จากแดนด้ามขวานค่ะพร้อมนะคะนุชานุชาไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนไม่กินปลาเรื่องมากปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มต้มนึ่งกินไม่ค่อยได้โอ้ยเรื่องมากไอ้ไรกำโรบแมมขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคณะกรรมการและผู้ที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน วันนี้ดิฉันทิชาทองก้อนจะโชว์ความสามารถพิเศษค่ะ ดิฉันสามารถเล่นหมากเก็บได้ค่ะ แม่หนึ่งแม่หนึ่งแม่ แม่สองแม่ แม่สามแม่ แต่ถ้าธรรมดาเกินไป ดิฉันสามารถกินก้อนหินและขับถ่ายเป็นต้นกระบองเพชรได้ค่ะ
อยากเห็นค่ะ
กิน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 
มึงเอามงไปเหอะมึงเอามงไปเหอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตอนแรกนะภาพภาพเริ่ม on air ไม่ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะมีเข้าสู่ช่วงสำคัญนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงที่คะแนนเยอะสุดเลย ก็คือการตอบคำถามนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวขอคำถามจากคณะกรรมการเลยครับ และตอนนี้ซองคำถามก็อยู่ในมือ้ผมแล้วครับ
ฉันว่าเธอต้องได ฉันว่าเธอเหมาะสมกับมงแล้ว
เฮ้ยฟังหน่อยเฮ้ย ครับ ขอเชิญคุณทิชาเลือกซองก่อนแล้วกันนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
โอ๊ย
ฉันรู้สึกดีมากเลยเมื่อกี้
ซองนี้นะครับ เมื่อได้ยินคำว่าวนวัง คุณนึกถึงอะไร
ขอขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันเกิดมาในถิ่นทุรกันดารแต่ไม่ได้หมายความว่าดิฉันจะมีกระรปสันดานที่เหมือนกับคนที่เกิดในไทยและไปตายเอาดาบหน้า ดิฉันคิดว่าขอฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะถามอะไรถามอะไรวะ
เมื่อคุณได้ยินคำว่าวนวัง คุณรู้สึกยังไงเขาเอ่อน้องทิชาอาจจะตื่นเต้นนะฮะเขาเข้าใจว่าตื่นเต้นนะครับ
หากได้ยินคำว่าวนวัง ดิฉันหมายถึงว่าดิฉันเข้าใกล้พระธรรมมากขึ้น เพราะการวนคือการเวียน การเวียนคือความเทียน พอเราเวียนเทียนก็หมายถึงวันมาฆบูชาค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณลลิตาครับ
ค่ะ
เลือกซองครับผมซองคำถาม คำถามของคุณลลิตาในรอบสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
ย่านกลางคืน ย่านไหนในประเทศไทย
ค่ะ
ที่คุณอยากจะเชิญชวนชาวต่างชาติทั่วโลกเนี่ยมาเที่ยวที่ไทย
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ดิฉันขอตอบว่าย่าน ย่าน ย่าน ตื่นเต้นกับดิฉันใช่ไหมคะ ย่าน สามย่านค่ะ เพราะว่าคนทุกคนนะคะ ชอบไปสามย่านตอนกลางวันค่ะ ยังไม่รู้ว่าสามย่านตอนกลางคืนนะคะ มีอะไร
แล้วมีอะไรฮะ
ดิฉันก็ยังไม่รู้ค่ะว่ามีอะไรค่ะ แต่ว่าถ้าดิฉันได้มงนะคะ ฉันจะทำให้ตรงนั้นมันมีอะไรค่ะ ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีอะไร แต่ว่าสักพักมันก็จะมีอะไรค่ะ
จบ
ถูกต้องขอบคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ก็คืออยากจะพัฒนาชุมชนสามย่านนะครับ
มึงแกล้งกูปะเนี่ย
ให้ให้เป็นที่เที่ยวกลางคืนได้ด้วยนะฮะ ก็ถือว่า
ไม่สบายครับ
วิสัยทัศน์ก้าวไกลนะครับ
ตอนนี้
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนในห้องส่งและคนไทยทั่วทั้งประเทศรอคอยก็มาถึงนะครับ ช่วงเวลาวินาทีเสี้ยววินาทีสำคัญที่จะตัดสินมิสบ้านเจี๊ยบ สองพันสิบเจ็ด ใครจะได้เป็นผู้ตำแหน่งสวมมงนี้ วินาทีนี้เดินทางมาถึงแล้วครับ และผู้ที่ได้ครอบครองตำแหน่งมิสบ้านเจี๊ยบ สองพันสิบเจ็ด คือ
คุณ คุณ
คือ
ทิชาค่ะ
ถ้ามึงทำล่วงสองแสนนะ
สองแสน แล้วแทนกูเลย ฉันคือความภูมิใจแทนกระเทยไทยทุกๆคน
ตกใจตกใจตกใจด้วย
ที่จะได้รับครองมงกุฎอันทรงเกียรตินี้ ขอบคุณที่ฉันได้มีโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณจีจี
เอาละครับ ก็เข้าสู่ช่วงชกกับปลวก
ฉกกับปลวก
นี่ซึ่งผมเนี่ยก็ไปฉกของมาเรียบร้อยแล้ว
ไหน
ไหนเบิ่ง
เป็นของ
เอ่ย
สิ
สองชิ้นจากห้องนอนหมอเจี๊ยบ
ให้สองเลยเหรอ
พี่
เฮ
ว้า
้
ยน้องตัวน้อยๆ
ย
ผมนี่เสี่ยงเข้าไปหยิบมาเลยจากห้องนอนเลยสองตัวนี้
อุ้ยน้องน่ารักมากเลยนะไหนเบิ่งสิ
ใช่ใช่ใช่
ไม่จริงก็เห็นอยู่ว่าทีมงานเดินเอามาให้
อะไรอะไรผมไปหยิบมาเอง
เออ
เราไปฉกมาฉกกระปวก
หรอ
เออ
อืม
อืมฉกไปทำไมอ่ะฉกไปทำไม
รู้กิ
ซึ่งเอามาให้คนดูแต่ถ้าหมอเจี๊ยบเนี่ยอยากได้คืนต้องมาแข่งเกมกัน
ฉกไปให้คน
เอาเลยค่ะ
อ๋อ
พร้อมไหมแต่วันนี้จะให้อยู่ทีมเดียวกับพี่เจนนี่นะ
ได้เลยแฟนคลับพี่เขาอยู่แล้ว
ใช่ ถูกคือปกติพี่อ่ะไม่ค่อยได้ช่วยคนอื่นเท่าไหร่ วันนี้จะมาช่วยหมอเจี๊ยบปกติพี่จะช่วยเองซะส่วนใหญ่เลย วันนี้เราลองเชื่อช่วยหมอเจี๊ยบดูบ้างโอเคไหม
อ่ะลองดูลองดู
ดีค่ะ
เด
ฉกกะปลวกเกมใบ้คำปลวกปลวกกติกาก็คือแข่งใบ้คำตามโจทย์ที่ได้ภายในเวลาหนึ่งนาทีทีมที่ใบ้ได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะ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 จ๊ะ
ถ้าเราชนะต้องเอาของสองชิ้นนี้ให้แฟนๆรายการโอเคไหมหมอ
เอาของ ให้เลย
โอเค
แต่ถ้าเราชนะ
เอาคืนไป
อ่ะเราให้เริ่มก่อนเอาเอาชุดไหนดี
มาท่านหยิบขึ้นดิมาก็แอบเห็น
โอเคโอเคโอเค
เอ
น่ะ
เอาชุดไหนชุดไหน
อ
อ่ะชุดนี้
อ่าชุดนี้ป่ะ
มา
หนึ่งนาทีนะ
ได้พี่เป็นคนใบ้
โอเคจะเป็นคนถ่าย
อืม
ให้บอกหมวดก่อนมีหมวดมันมีหมวดอยู่
เป็นคนบ้าแล้วยังเป็นคนใบ้ด้วย
หมวดที่ได้ หมวดที่ได้คือหมวดวสันต์จากสอนอมักกะสันค่ะ
นั่นมันผู้หมวดนั่นมันผู้
หมวดนั้น
โอ
หมวดไม่เก็ต้
โอ้ย
ย
หมวดสัตว์
หมวดสัตว์โอเคหนึ่งนาทีพร้อมแล้ว
เริ่ม
จับเวลา
เมียวเมียวเมียว
แมวแมว
อ่ะแมวแมวอ่าอ่าถูก
แมวน้ำแมวน้ำ
อ่า นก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 
ชะ นกฟลามิโก้
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
เออ ตัวใหญ่ๆอ่ะตัวเออในน้ำในน้ำตัวใหญ่ๆใหญ่กว่าอีปิงปองอ่ะ
ฮิปโป พยูน
ไม่ใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่านั้น
ผีเสื้อผีเสื้อ
ปลาวาฬ
เออถูกต้อง เมื่อกี้พูดมาแล้วเมื่อกี้พูดมาแล้วเหมือนปิงปองอ่ะ
ฮิปโปพยูน
ไม่ใช่เออพยูน
น้อง
ยักยักยัก
ลิงลิงลิง
อ่า อ่านไปวะ
ลิงบาบูนลิงกอซิลล่า
อ่านว่าอะไรวะ ก็ลิง
อ่านไม่ออกเลยมึงไปเรียนภาษาไทยใหม่ก่อน
ลิงอ่ะข้ามข้าม ข้าม ตัวตัวเนี้ย
ตัว
ไม่ใช่
ตัวกินมด
เออ มีคำว่ามดมีคำว่ามด
ชะมด
เห็นมือเหมือนตัวเหี้ย
เออถูก
ลิงลิง
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
กอซิลล่าเอ้ย
เออไม่
อ่าน่า
กอริลลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นขึ้นเนี่ยขึ้นปีนตึกเอ็มไพร์อ่ะ
รัก ขึ้นข่าวพระวิหารเขาคิช
ไม่ใช่
อ๋อ
กูฏ
คิงคอง
เออ เออ
เฮ้ยหมดยังเวลา
เหมือนปิงปองเหมือนปิงปองอ่ะตัวใหญ่ๆเหมือนปิงปอง
ช้าง
ไม่ใช่ใหญ่
กระต่ายกระต่ายน่ารักกระต่าย
จระเข้
ไม่ใช่ตัวใหญ่ๆ
เย
อะไร
้
ฮิปโป
กี่ค
ฮิปโปกิฟเนี่ยเนี่ย
แล้วเมื่อกี้อ่านอะไรไม่ออกอ่านลิงสแหมไม่ออก
ทีมหมอกับพี่เจนนี่ได้ไปหกค
โอ้ค
เย
ำ
าม
ำเราต้อง
้
เขา
ทำให้ได้มากกว่าเพื่อคุณผู้ชม
เขาฉลาดอะคุณบองทำไงดี
ทำไมอ่ะ
ใครใครจะใบ้ใครจะทาย
นั้นเราเป็นคนคำพูดเยอะเดี๋ยวเราใบ้เองเรามา
อ่ะโอเค
อ่า
ทาย
อ่า
โอเค
พร้อมไหม
หมวดดารามาส
อ่า
สี่สามสอง
อิมมาชิตะเปลี่ยนชื่อเป็น
เขาแขกสลังงึกงึก
โอ้โหจะอะไรล่ะ
ไม่ใช่
อะ
แต่ต้าเหนิง
เจเจ
แม่น้องอริญญารัน
พี่โอบอ
เทปแรกของเรา
พี่แจ็คเอ้ยไม่ใช่พี่เต๋อเอ้ยเอ้ยพี่ใหม่ดาวิกาใหม่ดาวิกา
อีกคนเป็นผู้หญิง กับเออ คุกิมิยะคุกิมิยะ
ณเดชน์
อาริยา
ชมพู่
จรินพร
เต้ย
โอ้ยได้เหรอ
เฮ้ยไม่เอา
พี่
อันนี้ก็คือบอก
ชื่อจริงไม่ได้
พี่
ชื่อเขา
ไม่ได้
พี่ท้องกระเทยท้องกระเท
ไม่ได้
พอแล้ว
ย
พี่ผมแบม
พอแล้ว
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้อง
นิว
ไม่ได
มาดี
จิ๋ว
้
กับฉัน
นิวจิ๋ว
เอ
อ่า
อ
อ่าอ่าอ่า
เอาชื่อจริงได้ไง
นักร้องฝรั่งนักร้องฝรั่งที่ร้องเพลงโค I'm not a cool
จัสตินบี
girl the bad girl is not letting the bad girl
นั่นเพลงเหรอนั่นเพลงเหรอ
it's you it's magic it's magic
มาข้าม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 
โอ้ยเขาไม่มีแล้วก็มีอะไรอ่ะอีกอันนึงอ่ะสุสวิงลิงโก้เขาเรียกชื่ออะไร
อ่ะ อ๋อ คือสุด เอ้ย
สองพยางค์สองพยางค์ที่
สลานังคือคือไม่ใช่หรอ
เวลาเจอเวลาเจออะไรที่มันแบบที่เวลาเจอที่มันบอกว่าโหเท่ว่ะเท่ว่ะ
สุดสวิง ว้าว
เออคล้ายๆว้าแต่เป็นแต่เป็นพยางค์อื่น
โอ้โห
เปรี้ยวเปล่า
อ๋อถูกต้อง
เฟียวฟ้าเออ
เออ
ถูกต้องของอย่างเอ้ย
ฉันถูก
เฟียว
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
หมดเวลาแล
แค่ไรฮอลแบก้จ้าอิสฮอนละ
ว ไม่ได้เมื่อกี้ขี้โกง
คนนี้ไม่รู้จักอ่ะ
ณเดชน์อย่างเงี้ยบอกคุกิมิยะมันก็คือชื่อของเขาเต้ยก็บอกว่า
นิกกี้
กูไม่ได้บอก
จรินพร
เออ
กูไม่ได้บอกเขาว่าเต้ย
ชมพู่ก็บอกว่าอาริยา
ใช่ใช่อย่างนี้ไม่ได้เลย
อ่ะอย่างนี้ลิงสแหมมึงก็
ไหนไหน ไหนไหนเต้ย
ตัวไหนที่ผิดเนี่ยผิด
มันก็เหมือนกันเด็ก
อาจจะไม่เต้ยเต้ยจรินพรก็ได้
เออ
เนี่ยเราบอกคุกิมิยะอย่างเงี้ย
เป็นเต้ยพงศกรก็ได้เออผิด
ก็เขาถูกนะเขาไม่ตอบเต้ยพงศกร
ไม่ได้มันมันห้ามไงเนี่ยณเดชน์บอกคุกิมิยะ
เอออาอาอา
อ่ะต่อให้เราจะโกงนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ถือว่า
นิดหน่อย
ชนะไป
เพื่อคนดูทำให้ได้ไหม
ได้ไปกี่คะแนน
ได้ไปกี่คะแนน
ล่ะ
อุ้ยได้ไปแปดคะแนนถ้าหักที่เขาโกงสามออกก็เหลือห้าเราก็ชนะแล้วหมอเจี๊ยบ
ใช่ใช่ อะไร
เออให้ให้ไปหน่อยให้ไปหน่อย
ได้ไปทั้งหมด แปดคะแนนชนะไปสองแต้ม
ชนะแบบโกงๆวู
เย้เราขอให้คนดูได้
อ่า
้
แล้วคราวนี้
แต่หมอเจี๊ยบเป็นคนใจดีหมอเจี๊ยบก็เลยให้น้องๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะให้ตัวที่แพงที่สุดไปอีกตัวหนึ่งด้วย
แสน
ถูกต้อง
อันนั้นไม่ใช่ละ
สามมันนั้น
เพราะหมอเจี๊ยบจะให้บ้านหลังนี้กับฉันด้วย
อ่ะโอเควันนี้นี่สนุกมากทั้งแบบได้ทริคนางงามกลับไป
ค่ะ
ได้ของไปให้คนดูด้วย
เออ
ขอบคุณหมอเจี๊ยบมากๆเลยน่ารักมากๆขอบคุณมาก
ถ้ามีโอกาส
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ภายภาคหน้าจะมาอี
ค่ะขอบคุณนะคะ
ก
โอเคครับแล้วกลับมาพบกับรายการปลูกขึ้นบ้านได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงสิบห้าทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าวันนี้พวกเราสี่คนลาไปก่อนแล้วก็ลาด้วยการส่งมอบหมอนให้กับพี่หมอเจี๊ยบ
มอบหมอนมอบ
อ๋อ
ด้วยเย้แล้ว
หมอน หมอนสองอารมณ์ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับบ๊ายบา
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกท่าน
ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วพบกันอาทิตย์หน้า ขอบคุณเจนนี่ด้วยเด้อวันนี้ขอบคุณ
ได
เออลืมข้อบคุณเราขอบคุณขอบคุณ
ด้วย
ไม่
มาก
ขอบคุณมาก
ต้องขอบคุณหรอกเพราะกูมาทำงานเอาเงินอยู่แล้วกูไม่ได้มาฟรี
มันไม่ต้องเบาขนาดนั้นไหมล่ะ
อีกก็มี พี่เป้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีมาสวัสดีปองครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ เดี๋ยว
นี่ลูกใครอ่ะ
อันนี้ความจริงเป็นรูปสาวที่ผมชอบตอนหนึ่งฮะ แต่ว่า เขา
ณขนาดหนึ่งเหรอ
วาดวาดไม่เหมือนฮะ
อ่ะแล้วคนนี้มีอยู่จริงไหมฮะ
ไม่มีครับเพราะว่าเขาวาดไม่เหมือน
ไม่มีอยู่จริง แต่เอารูปเหมือนให้เขาวาดแต่ไม่ให้เหมือน
คือเราฝันหรือว่าอะไร
เออก็เอารูปให้เขาวาด แต่ว่าเขาวาดไม่เหมือน
อ่า ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ